สวัสดีค่ะวันนี้เรามาแกะกล่องรีวิวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวหนึ่งนะคะซึ่งตัวพิมพ์เองนั้นเริ่มรับประทานมาตั้งแต่เดือนมกราคม สองห้าห้าเจ็ด นะคะเรียกว่ารับประทานมาอย่างต่อเนื่องมากๆเลยท่านใดที่ติดตามวิดีโอ Empties นะคะของพิมพ์คุณจะเห็นเลยว่าแทบจะทุกวิดีโอนะคะมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้แทรกอยู่เสมอนะคะนั่นคือ L-Gluta Berry Plus นะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากบริษัท Verena นะคะตัวนี้เนี่ยนะคะเวลาที่คุณมองเพียงแค่ที่หน้ากล่องนี่คุณอาจจะรู้สึกว่าสงสัยจะเน้นเรื่องความขาวกระจ่างใสเพียงอย่างเดียวนะคะเพราะเน้นเรื่องกลูต้าแล้วก็มีแทรกเสริมในส่วนของ Berry Plus นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเบอร์รี่เป็นอะไรที่กำลังมาแรงมากๆนะคะนอกเหนือไปจากรสชาติที่อร่อยของมันเวลาที่คุณทานแบบสดๆแล้วเนี่ยนะคะเดี๋ยวนี้ยังมีสกัดมาในรูปแบบต่างๆว่าจะเป็นแบบเม็ดแบบแคปซูลหรือแบบเป็นลักษณะเครื่องดื่มนะคะแต่เวลาที่คุณซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆเนี่ยพิมอยากจะแนะนำให้คุณ พลิกรอบกล่องอ่านรายละเอียดเขาสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยนะคะชื่อทางการค้าตรงนี้เนี่ยนะคะอาจจะ ระบุไม่ได้ทั้งหมดนะคะว่าเขามีข้อดีอะไรอย่างไรบ้างนะคะอย่างในกรณีนี้นะคะด้านข้างตรงนี้เนี่ยจะบอกวิธีชงนะคะด้านหลังนะคะจะระบุว่ามีมาตรฐาน จี เอ็ม พี ฮาลาล แล้วก็ได้รับการรับรองจากอย.แล้วนะคะมีราคาขายระบุข้างกล่องว่า สี่ร้อยห้าสิบ บาท มีทั้งหมด สิบ ซอง ซองละ สิบห้า กรัมนะคะ เพราะนั้น หนึ่ง กล่องนี้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ส่วนที่สำคัญที่สุดของเขานะคะจะเป็นส่วนของส่วนผสมนั่นเองค่ะว่าในแต่ละหนึ่งซองนะคะหรือว่าการดื่มหนึ่งครั้งเนี่ยคุณจะได้รับอะไรเข้าไปในร่างกายบ้างนะคะเพราะว่าเวลาที่เขาเขียน L-Gluta เนี่ยคุณอาจจะคิดว่าตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมของกลูต้าเป็นอันดับหนึ่งคือเยอะที่สุดนะคะแต่จริงๆแล้วสำหรับตัว L-Gluta Berry Plus เนี่ยนะคะมีส่วนผสมของอินูลินนะคะเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะคือมีส่วนผสมอยู่ถึง สามพันสามร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมด้วยกันนะคะท่านใดที่ยังไม่รู้จักอินูลินนะคะอินูลินเนี่ยก็คือไฟเบอร์นั่นเองนะคะสุภาพสตรีสุภาพบุรุษท่านไหนที่ขับถ่ายยากนะคะกินเข้าไปแล้วไม่ยอมออกนะคะไม่ยอมขยับเขยื้อนนั่งนานแล้วทำไมไม่เกิดขึ้นนะคะพอรับประทานตัวนี้นะคะจากประสบการณ์ส่วนตัวของพิมพ์นะคะมันขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวไปไวมากยิ่งขึ้นนะคะคือเรียกว่านอกเหนือจากขาวสวยเด้งแล้วนะคะยังช่วยในลักษณะของระบบขับถ่ายด้วยเพราะว่าคุณคงต้องทราบดีว่าถ้าระบบขับถ่ายไม่ดีเนี่ยนะคะมันดูดซึมของเสียกลับเข้ามาในร่างกายทำให้ผิวของเราเนี่ยดูไม่เปล่งปลั่งไม่สดใสดีไม่ดีบางท่านเป็นสิวนะคะเพราะนั้นอินูลินตัวนี้นะคะหลายอย่างนะคะอย่างที่สองนะคะคือ Hydrolyzed Fish Collagen นะคะหรือว่าคอลลาเจนที่ได้จากปลาทะเลน้ำลึกนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นส่วนผสมที่เขานำเข้ามาจากประเทศฝรั่งเศสนะคะสำหรับตัวที่ สาม สี่ ห้า หก นะคะจะเป็นในกลุ่มของเบอร์รี่ทั้งหลายนะคะคือผงสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่และแครนเบอรี่นะคะท่านอาจจะทราบดีว่าเบอร์รี่ต่างๆเนี่ยนะคะช่วยในทั้งหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะในส่วนของ เป็นตัวช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยบำรุงสายตาแล้วก็ผิวพรรณนะคะ เพราะนั้นเรียกว่ามาครบหน้าเต็มนะคะสำหรับตัวถัดมาต่างหากค่ะ ที่เริ่มจะเป็นตัว L-Glutathione นะคะ หรือเป็นตัวตั้งต้นที่ทำให้ร่างกายของเราสามารถผลิตกลูตาได้ทำให้ผิวดูขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัวถัดมาเป็นผงทับทิมนะคะ ผงทับทิมนี่ก็แน่นอนนะคะ ประโยชน์เรื่องผิวพรรณมาเต็มนะคะสำหรับการต้านอนุมูลอิสระ วิตามินซี แล้วก็โคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะ รวมทั้งหมดทุกตัวตรงนี้นะคะ ออกมา หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิกรัมต่อซองค่ะสำหรับจุดเด่นของ L-Gluta Berry Plus นะคะ ก็คือแน่นอนว่าจะต้องเป็นเรื่องของความมีออร่ากระจ่างใสนะคะ ดูบริ้งมากกว่าเดิมแน่นอนนะคะ ก็คืออย่างแรก อย่างที่สองก็คือว่าเนื่องจากว่ามาในรูปแบบของเป็นซองแบบนี้นะคะทำให้พกพาไปไหนง่าย สะดวกต่อการรับประทานนะคะ เพียงแค่ตัดซองหรือฉีกซองนะคะ ผสมกับน้ำเปล่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเย็น น้ำอุ่น หรือน้ำธรรมดาที่อุณหภูมิห้องนะคะ ก็สามารถคนให้ละลายแตกตัวได้อย่างง่ายดายและที่สำคัญคือมีรสชาติอร่อยนะคะ ใครที่แบบกังวลว่ากินผลิตภัณฑ์ที่เป็นส่วนผสมของคอลลาเจนมากๆเนี่ยแล้วจะมีคาวปลานะคะ ตัวนี้ไม่มีเลยนะคะ ถือว่าทำได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็มีรสชาติที่แบบว่ารับรองไม่ต้องถูกใจคุณนะคะ เป็นรสชาติออกแนวสไตล์เบอร์รี่นะคะ แล้วเขายังบอกนะคะว่าเนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมอยู่ที่ซองละถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิกรัมนะคะ ถ้าเกิดว่าเอาไปเทียบเป็นพวกประเภทที่เป็นเม็ดเม็ดเป็นแคปซูลทั้งหลายเนี่ยนะคะ อาจจะต้องรับประทานกันถึง ยี่สิบถึงสามสิบ แคปซูลทีเดียว พิมก็เลยลองไปนั่งคำนวณเล่นๆดูนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเอาเฉพาะเจ้าตัวคอลลาเจนเนี่ยนะ สามพัน มิลลิกรัมนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอประเภทที่เป็นแคปซูลหรือเม็ดที่มีโดสต่ำๆคือแคปซูลหรือเม็ดละประมาณ สามร้อย มิลลิกรัมเนี่ยนะคะ ก็ตรงนี้ก็ สิบ เม็ดเข้าไปแล้วนะคะ รวมไปถึงพวกผงเบอร์รี่ต่างๆนะคะ ถ้าเกิดว่ารับไปที่เม็ดหรือแคปซูลละ หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะคะ ตรงนี้ก็ออกมาอีก แปด เม็ดนะ นี่ยังไม่รวมตัวอื่นด้วยนะคะ เพราะนั้นเรียกว่าเป็นไปได้มากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทานเจ้าตัวนี้นะคะ ปริมาณ สิบห้ากรัมตรงนี้ในรูปแบบของแคปซูลหรือเม็ดยานะคะ อาจจะออกมาถึง ยี่สิบถึงสามสิบ เม็ดทีเดียวนะคะ เรียกว่าตรงนี้เนี่ยทำให้เกิดความสะดวกในการรับประทานอย่างมากเลยค่ะเรามาดูส่วนผสมต่างๆ แล้วก็คุณสมบัติของเขาที่มีอยู่ในซองนี้กันบ้างนะคะ ตัวแรกนะคะจะเป็นคอลลาเจนที่ได้จากปลาทะเลน้ำลึกนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าไม่มีกลิ่นคาว ไม่ทำให้อ้วนนะคะ ไม่มีกลิ่นฉุนและสามารถดูดซึมได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ทำให้ไปช่วยเติมริ้วรอยร่องลึกต่างๆนะคะ ทำให้ผิวเนี่ยดูชุ่มชื่นแล้วก็กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับตัวที่สองนะคะ คือตัว L-Glutathione เขาบอกตัวนี้เนี่ยจะเข้าไปเร่งการสร้างกลูตาในร่างกายของเรานะคะ โดยที่กลูตาของเขาเนี่ยมีความปลอดภัยได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี นะคะ รับรองว่าปลอดภัยได้มาตรฐานแน่นอนค่ะ สำหรับสิ่งที่สามนะคะ คือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นั่นเองนะคะ คือสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แล้วก็แครนเบอรี่นะคะ โดยที่ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นผลไม้ที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะ โดยที่เป็นผลไม้ที่เขานำเข้าจากต่างประเทศ ในรูปแบบของการแช่แช่แข็งนะคะ แล้วก็นำมาบดเป็นผง นะคะเสมือนกับคุณได้ทานสดๆเลยนะคะแล้วมาผสมอยู่ในตัวนี้แล้วก็ตัวที่สี่นะคะจะเป็นทับทิมค่ะซึ่งเขาบอกว่าเป็นราชินีแห่งความงามที่เป็นอมตะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวต้านอนุมูลอิสระเช่นกันนะคะสำหรับใครที่เขาบอกว่านอนแล้วตื่นมาแล้วรู้สึกโทรมนะคะไม่กระปรี้กระเปร่านะคะการที่ทานทับทิมเนี่ยนะคะจะช่วยในส่วนนี้มากๆค่ะแต่อย่างไรก็ตามอย่าลืมนอนให้พอด้วยนะคะแค่ทานตัวนี้อย่างเดียวเนี่ยอาจจะยังทำให้คุณกระปรี้กระเปร่าได้ไปเต็มที่แล้วคุณนอนเต็มที่แล้วทานตัวนี้ด้วยเนี่ยพิมเชื่อว่าน่าจะช่วยได้นะคะสำหรับตัวถัดมาคือโคเอนไซม์ คิว สิบ นะคะเป็นตัวที่ช่วยซ่อมแซมส่วนสึกหรอทั้งหลายนะคะช่วยให้ผิวไม่แก่ไม่เหี่ยวนะคะคือเรียกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับนางเอกนะคะที่อยู่ในวงการเครื่องสำอางความสวยความงามมานานเป็นสิบปีแล้วนะคะสำหรับตัวถัดไปนะคะวิตามินซีแน่นอนตัวนี้ทุกท่านทราบดีอยู่แล้วนะคะว่าช่วยผิวแข็งแรงมากยิ่งขึ้นมีความสามารถในการ ต้านทานมลภาวะต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะสำหรับส่วนสุดท้ายนะคะบอกว่าไม่ต้องกลัวที่จะอ้วนเลยนะคะเพราะตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมของอินูลินสูงนะคะคือเจ้าตัวไฟเบอร์ที่ช่วยในระบบขับถ่ายนั่นเองนะคะแล้วก็ยังเป็นสูตร sugar free ด้วยค่ะทำให้ทานแล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะได้รับน้ำตาลเข้าไปเกินค่ะวิธีเตรียมก็ง่ายมากเลยนะคะแก้วเปล่าแล้วก็เบอร์รี่พลัสหนึ่งซองนะคะเทเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะไม่ว่าคุณจะใช้น้ำเย็นหรือน้ำอุ่นหรือน้ำที่อุณหภูมิห้องธรรมดาในการชงนะคะก็สามารถจะแตกตัวได้อย่างง่ายดายค่ะ ควรจะเทน้ำลงไปประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะคะพี่ว่าประมาณนี้นะคะแล้วก็คน สีก็จะออกแนวเบอร์รี่นะคะ กลิ่นก็ออกแนวเบอร์รี่แล้วก็รสชาติก็เบอร์รี่แน่นอนนะคะสำหรับท่านที่แบบว่ากังวลใจว่ารสชาติจะไม่อร่อยคนแตกตัวยากคือนี่ให้คุณดู ไม่มีที่แบบเป็นผงๆติดอยู่แล้วเลยนะคะคือคนแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะตัวพิมพ์เองเนี่ยนะคะทานทุกวันปกติแล้วเนี่ยจะชอบดื่มก่อนนอนหรือไม่ก็ดื่มหลังตื่นนอนนะคะคือเหมือนกับว่าตื่นมาเราอยากจะแบบสดชื่นนะคะอยากจะดื่มน้ำผลไม้แต่ก็ไม่มีน้ำผลไม้ในบ้านก็ถือว่าดื่มตัวนี้แทนไปได้เช่นกันนะคะเพราะว่ามีรสชาติอร่อยแล้วก็ดื่มง่ายมากๆเลยค่ะ โชว์ให้คุณดูเลยว่าไม่มี ที่แบบเป็นผงเหลือหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ สามารถจะแตกตัวได้เต็มที่แล้วแนะนำนิดนึงนะคะว่าสำหรับท่านที่ ชงแล้วดื่มแล้วเนี่ยนะคะอยากให้ดื่มน้ำตามอีกสักแก้วหนึ่งนะคะเพราะว่าอย่าลืมว่ามันลงไปช่วยนะคะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดูดซึมได้ดียิ่งขึ้นค่ะ สำหรับน้ำเนี่ยค่อยๆจิบได้นะคะสำหรับตัวพิมพ์เองนะคะ บางครั้งเนี่ยเลือกที่จะทานเจ้าตัวนี้มากกว่าวิตามินที่ตัวเองทานอยู่ทุกๆวันนะคะเพราะตัวพิมเองเนี่ยจัดเป็นแบบนี้เลยนะจัดเป็นเซตนะคะทานแบบนี้เสมอนะคือเรียกว่าเพื่อนๆเนี่ยเรียกว่าอาหารเม็ดนะคะพอทานข้าวเสร็จเนี่ยต้องมี หนึ่ง หนึ่งกรัมแบบนี้นะคะ ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ แต่ว่าบางวันเนี่ยเราไม่อยากทานแบบนี้ไงเราก็ทานนี้เราก็ถือว่าพอแล้วนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยตับของเราต้องการการพักผ่อนเช่นกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเบิ้ลทั้งสองอย่างเนี่ยบางทีตับของเราจะทำงานหนักไปนิดนึงนะคะ เพราะนั้นก็เลือกเอาถ้าวันนี้ทานนี้ก็อันนี้หรือว่าวันไหนจะทานนี้ก็เลือกสักอย่างหนึ่งนะคะ Gluta Berry Plus ตัวนี้เนี่ยนะคะ ด้านหลังกล่องยังคงระบุไว้นะคะ ว่าแม้กระทั่งคุณจะทานตัวนี้แล้วเนี่ยก็ควรจะกินอาหารหลากหลายครบห้าหมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมเป็นประจำนะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยไม่มีผลในการป้องกันและรักษาโรคใดๆนะคะ แล้วก็เป็นคำเตือนตรงนี้ด้วยว่าเด็กสตรีมีครรภ์แล้วก็สตรีที่กำลังให้นมบุตรเนี่ยไม่ควรรับประทานนะคะ เพราะฉะนั้นควรจะเลี่ยงไปในส่วนนี้นะคะสำหรับราคานะคะที่พิมบอกตอนแรกที่ข้างกล่องว่ากล่องละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทจำนวน สิบ ซองเนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาจะมีโปรโมชั่นอยู่นะคะ อยู่ที่ สาม กล่อง หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็คือเรียกว่า สาม กล่อง สามสิบ ซอง หนึ่งพัน บาท คุณสามารถที่จะดื่มได้ หนึ่ง เดือนเต็มๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยยังมีขายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ด้วยนะคะ คือจะเป็นกล่องเล็กๆนะคะ กล่องหนึ่งเนี่ยมีทั้งหมด สาม ซองราคา เก้าสิบเก้า บาท เพราะฉะนั้นเรียกว่าแทนที่คุณจะเอาตังค์ สี่สิบห้าสิบ บาทนะคะ ไปซื้อน้ำชงต่างๆนะคะ โอวัลติน ชาเขียวอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลมาเยอะๆนะคะ สู้มาซื้ออันนี้นะคะ แล้วก็ดื่มวันละซองนะคะ ให้ประโยชน์กับสุขภาพของเรามากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่อยากจะอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะสั่งซื้อนะคะ สามารถที่จะดูรายละเอียดใน info box ด้านล่างได้ค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจนจบค่ะ แล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ